มื้อนี้จะมาใส่ปุ๋ยคอกให้ต้นหอมพี่น้อง ฝั่งทางนี้ใส่ไปแล้วเมื่อวานก็เหลืออยู่ทางนั้นบ่ทันได้ใส่ ก่อนที่เราจะใส่ก็ต้องดึง ดึงเป็นพวกใบออกก่อนพี่น้อง จะเป็นพวกใบ ใบเหลืองเหลืองเพิ่นแบบนี้นะคะ เป็นใบแห้งเพิ่นกับดึงพวกต้นไม้ อันนี้ก็บ่ได้พรวนดินเดะค่ะพี่น้องก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลย แล้วก็ตรง ตรงกระถางตรงนี้พี่น้อง เราใส่เป็นแกลบ อันนี้ก็คือจะเป็นแกลบใหม่เดะพี่น้องบ่ได้หมัก คลุมหน้าดินไว้ ลองทดลองเอา เอาใส่เบิ่งก่อนว่ามันจะ ไอ้ต้นหอมเรามันจะตายบ่ ก็คือใส่แล้วมัน มันบ่ตายพี่น้องก็เอาใส่ได้ ก่อนเวลาที่เราจะใส่ปุ๋ยคอกนะคะพี่น้องให้เราดึงใบ ใบหมู่ใบแก่แก่เพิ่นออกให้เบิดเลย แล้วเราจั่งค่อยเอาปุ๋ยคอกมาโรยรอบ รอบข้างกระถาง อันนี้จะเป็น เป็นปุ๋ยคอกที่เราซื้อมาพี่น้อง ปุ๋ยคอกนี่ก็บ่ได้หมักเดะค่ะ อันนี้บ่ได้หมักเลย ก็ซื้อมาสามกระสอบร้อย เราตักขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็จะเอาไปใส่เลยพี่น้อง จะไปโรยโรย โรยแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจั่งค่อยเอาน้ำมารดเพิ่นพี่น้อง ปุ๋ยคอกนี่จะให้เป็นเดือนละสองครั้งนะคะ หรือว่าถ้าผู้ใด ไอ้ จะใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้ให้ใส่สูตรเสมอ สิบห้าสิบห้า ใส่สลับกันกับปุ๋ยขี้งัว ก็คือสิบห้ามื้อใส่ ใส่ปุ๋ยขี้งัวครั้งหนึ่ง แล้วก็นับไปอีกสิบห้ามื้อก็ใส่เป็นปุ๋ยเคมี ให้ใส่สลับกันไปจั่งซี้พี่น้อง ถ้าเราเอามาใส่พร้อมกันเบิดทั้งสองอย่างมันก็จะเฮ็ดให้ต้นหอมเราเปื่อยเราเน่าได้